มามาค่ะพี่น้องเห็ดเหลืองคือเก่าป่านี่บ่มีไผฮู้จักน้ำค่ะมันหกก็เลยเอาไว้มันใหญ่แล้วก็จังมาจอบเอาเก็บไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่นะคะนี่ขาวบวบ เสียงลมพัด เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ โอ้งามงาม ผู้เก็บก็อ่อนซ่อน พี่น้อง โอ้อยากให้ เอฟ ซี ยายแพทย์มาเก็บเบิ่งเด้ เดี๋ยวจะรู้ ปุ่น ดอกน้อยๆใต้หญ้าเอาไว้ก่อนค่ะ อืมขาเอาหักไว้นี่ โอ้ยดอกงามงามงาม ทางหน้าพุ่นก็ได้พี่น้อง เอาอันนี้ใส่ตะกร้าก่อนค่ะ มันปูนี่คันได้ขึ้นก็ขึ้นยาวเด้อพี่น้อง ขึ้นไปจนว่า อันเดือนตุลาคม มันหนาวหลายแล้วกลางคืนก็ได้ บัดที่นี่กะ กลางเว้นมันกะเจริญเติบโตได้อยู่ มันกะสิ บ่ใหญ่ เร็วนะคะพี่น้อง มันสิบ่ใหญ่เร็วคันอากาศเย็นหลายคัก เห็ดมันก็สิเริ่มเข้าเป็นน้ำแข็งพุ่นละ มันจังบ่เพาะสปอร์ใหม่เพิ่ม อยู่ใต้ไม้ รากไม้ ใต้หญ้ามอดฟูๆ ซ้ำมาเลียหญ้ามอด ซ้ำมาเลียมันแห้ง ภาษาฟินิช หญ้ามอดเท่านี่ล่ะ เห็ดมันก็ออกน้อย ผลบ่หลาย พออีกแล้ว ท่านได้ไปใส่อยู่ แต่ก่อนส่องกล้องว่าสิย่างแล้ว เอื้อมมาอ้อ ใกล้ๆกันเนี่ย คันบานที่ได้หลาย โอ้เบิ่งอีกดอกสดๆขาวอวบค่ะ นอนนะคะพี่น้องมันอยู่ใต้หญ้าค่ะ ป่าเนี่ยมันสุ่มชื่นมันหก แท่นถึงเอาไว้มันใหญ่ เพราะว่าบ่มีคนหูจักนำเลยค่ะ มาเก็บหลายปีกะ บ่มีคนอื่นมานำป่านี่ พระเจ้าว่ามันสิบ่มีเห็ดออกนะมันหกเนาะ แต่ละปีแพ่นก็เก็บป่าเก่าประจำ วนสุปี แต่ก็มีนะคะ เจ้าของที่ดินเขาเจ้าก็ตัดต้นไม้ขายนำ เบิ่งข้างหน้าค่ะ แพ่นก็หาป่าใหม่ไปพร้อมค่ะ ช่วงที่ว่า เอาไว้ให้มันใหญ่ หาป่าใหม่เพิ่ม เพราะว่าแต่ละปีก็สิมีคนตัด ป่าประจำไปอยู่ ตัดขายค่ะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดออกอีกแล้วบัดทีนี้ ป่าหากินประจำ มันห่าวแดด ช่วงมันรอฝน เอามองนี่ค่ะพี่น้อง พันป่าใหม่นี่ สังเกตเบิ่งว่า มันจะมีต้นโกยบูขาวๆเนี่ยนะคะพี่น้องต้นโกยบูต้นเบิดขาวๆ ป่าคริสต์มาสดำก็ออกนะคะเห็ดมันปู อากาศมันทายเท่ดีมันก็ออกค่ะ เฮาก็หาป่าใหม่ไปเรื่อยๆบานเต็มที่ก่อนมันจังแนมเห็นง่ายค่ะเพราะว่าเฮาบ่ชินป่าเนาะ
ดีป่าใหม่เรื่อย
ไปต่อค่ะพี่น้องใต้หญ้าอันนี้ก็ได้ อืมมันใหญ่ท่าแล้วเครื่องทางนะพี่น้อง เอาไว้มันใหญ่ก่อนบ่คะเอาไปน้ำเนาะ ยามันขวัญอ่อน ดอกนี่บ่ใหญ่ปานใดเอาไว้ก่อนค่ะ บ่มีคนหูจักมันหกป่านี่ คุณค่ะโอ้ยตายหญ้า ตายหญ้าค่ะ ว่ามันหญ้าค่าดอก จักหญ้าอีหยังบุ อย่าหักเด้อ โอ้ยทางหน้าก็กลุ่มบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันดอกน้อยซื่อๆ คันมันบานนี่ เป็นสีส้ม แนมเข้ามาก็เห็นโลดค่ะ ป่าอยากออกแห้งๆ ตายห่าวแดด เอาไปนำค่ะ ย่านมันบ่คืนสภาพเบิ่งแล้ว ปีนี้มันแรงจัด คันบ่แรง มันก็สิขึ้นเต็มที่เป็นสามเท่าพุ่นละ อื้อหม่องนี้มันซุ่ม ดอกใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ยงามงามค่ะ โอ้ยความงามพี่น้อง อ่อนซ้อนค่ะ ขออนุญาตท่วง กลุ่มนี้งามคัก ดอกน้อยๆ ตายยาก เดี๋ยวยามบัง อ่าบัดที่นี่
แนมเห็นเหลืองๆเป็นตาออนซอนพี่น้อง มันแนมง่าย ดอกกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวค่ะ กำลังกรอบๆ
วางไว้ก่อนค่ะ อยู่น้ำยากเก็บไปค่ะ มันขึ้นบ่ได้พี่น้อง มือบังอีก ดอกใหญ่แล้ว ท่านได้โตเต็มที่ เอาไว้มันใหญ่ก่อน หัก ปิดไว้เนาะค่ะ กลุ่มนี่บัดที่นี่พี่น้องโอ้ย โมต่อโมอยู่ ขออนุญาตว่างไว้ค่ะพี่น้อง ว่างไว้นี่ค่ะ มันหลายก็ขายค่ะพี่น้อง เพราะว่าจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะค่ะกินบ่หวาดบ่ไหวดอก อยู่ประเทศฟินแลนด์ของป่า ขายได้บ่ต้องเสียภาษีค่ะ บ่แม่นเงินดำนะพี่น้อง เป็นเงินอัน เงินถูกกฎหมาย ฮึบ ได้แล้ว วางไว้ก่อนค่ะ ทางหน้ากับแม่นทางขวากับแม่น ผู้ใดมีแห้งก็เก็บค่ะ ขันผู้ใดบ่ขี้ข้าน เก็บเป็นสันทนาการ ดีก็อยู่ซื่อๆเนาะค่ะ เอาไปอบแห้ง เอาไปล้วนแล้วก็ใส่โฟเซนไว้ เห็ดอันนี้ราคาแพงนะพี่น้อง ออกใหม่ๆโลละสิบยูโร เขาเจ้าขายน้ำตลาดนัด โตลี เขาเจ้าขายตามห้างพร้อม แพงอยู่ค่ะ ขีดหนึ่งกับประมาณสามยูโรคุณบอก แล้วแต่ประเทศอีกล่ะ ประเทศฟินแลนด์ คนเก็บของป่าหาไปขายอยู่ร้านเฮ็ด ร้านเฮ็ดรับซื้อเขาเจ้าครับ เอาไปส่งอยู่ประเทศอื่นๆ ประเทศฝรั่งเศสอิตาลี เยอรมันอังกฤษ แผ่นเปิดหญ้าออกแล้ว ย่านมันแตก ค่อยๆเก็บ วางไว้ก่อน ล่มพี่น้อง ดีคือกัน ยุงจังบ่ค่อยมี อื้อเห็ดอีหยังคะอันนี้ แพนบ่หูจักบ่มั่นใจก็บ่เก็บค่ะ บ่เก็บทุกชนิดค่ะคันบ่มั่นใจเบิ่งแล้วก็คือเห็ดอันนั้นเนาะ คล้ายๆ คล้ายๆเห็ดหยังคะพี่น้อง คล้ายๆเห็ดดำ บ่มั่นใจค่ะ ไม่มั่นใจไม่เก็บไม่เสี่ยง ชีวิตมันมีค่า ไม่ต้องเอาไปเสี่ยงกับเชื้อรา เห็ดมันก็เป็นเชื้อรา ชนิดหนึ่ง โอ้ยหลายค่ะพี่น้อง หลายไปหน้า เดี๋ยวแพนสิเก็บบริเวณนี่ให้มันเบิดก่อนเนาะค่ะ นี่เดี๋ยวแพนสิอัปเดตให้เบิ่ง หลายไปหน้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวแพนสิเก็บให้มันเบิดก่อนละแวกกลุ่มนี่เดี๋ยวแพนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จังไปกลุ่มไม้ต่อเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เก็บสาน้ำคาเนี่ย เอาไว้มันใหญ่ก่อน ปีที่แล้วออกเยอะกว่านี้สามสี่เท่านะคะ แผ่นกองไว้ค่ะ ปีนี้ฝนมันน้อย กลุ่มเดียวได้ซ้ำนี่ค่ะ อุ้ย ขันมันบานยังสิได้หลายเด้นี่ มันก็สิเป็นไรแบบนี้ล่ะ ต้นเบิดนะคะ ชุ่มชื้นหญ้าคาด้านล่าง ลักษณะการหาเห็ด มันปู ลักษณะปลาแบบนี้นะพี่น้อง
สำหรับวันนี้แพนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์แชร์คอมเมนต์ติดตามเป็นกำลังใจให้แพนในเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปค่ะพี่น้อง TikTok Instagram กับฝากติดตามให้แพนในเด้อ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย